สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการสวนอาหารนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ปลูกบริเวณบ้านของผมเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเรียกว่าพื้นที่สวนอาหารนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณพื้นที่หน้าบ้านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้ในบริเวณพื้นที่บ้านนะครับ เป็นลักษณะของพืชเถาไม้เลื้อยนะครับ เป็นเขาเป็นลักษณะของพืชสมุนไพรนะครับ สามารถนำผลเข้ามาทำเป็นเครื่องเทศได้ แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเขานำผลของเจ้าพืชชนิดนี้ครับไปสกัดเป็นตัวยาต่างๆได้นะครับ นั่นก็คือต้นดีปลีนะครับ หรือดีปลีเชือกนะครับ บางพื้นที่ทางจังหวัดแถบภาคใต้เราเนี่ยจะเรียกว่าดีปลีย่านเชือกนะครับ บางจังหวัดนะครับ นั่นคือต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังผมตอนนี้ครับ เขาเป็นพืชเถาไม้เลื้อยที่มีลักษณะคล้ายกับ พริกไทยนะครับ การเจริญเติบโตคล้ายกับต้นพริกไทย แล้วก็ลักษณะของใบอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับ ใบยะนางนะครับ ต้นยะนางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะของ เถาของเขานะครับ ลักษณะของใบลักษณะของผล เพราะว่าตอนนี้เขาออกผลออกมาให้เก็บมาใช้ประโยชน์นำมาทำเป็นเครื่องเทศอะไรต่างๆได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นลักษณะของต้นดีปลีนะครับ หรือว่าดีปลีเชือก บางพื้นที่แถบจังหวัดทางภาคใต้ทางภาคใต้บางจังหวัดเนี่ยเราจะเรียกว่าดีปลีย่านเชือกนะครับ นี่ก็เป็นต้นที่ผมปลูกไว้ อายุประมาณสามปีกว่าครับ ปลูกไว้ ต้นเจ้าดีปลีเชือกหรือ ต้นดีปลีย่านเชือกเนี่ยครับ เขาจะมีลักษณะลำต้นคล้ายกับต้นพริกไทยเลยนะครับ การเจริญเติบโตเป็นเถาเลื้อยเนี่ยเหมือนกับต้นพริกไทยนะครับ ส่วนใบของเจ้าดีปลีหรือดีปลีเชือกเนี่ย เขาจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับใบย่านางนะครับ ถ้าเราสังเกตจะ คล้ายกับใบย่านาง เพราะว่าใบย่านางเนี่ยเขาก็เป็นลักษณะของพืชเถาไม้เลื้อยเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนผลของเขานะครับ ช่วงนี้ก็ ออกผลให้เราเก็บมาใช้ประโยชน์นำไปทำเป็นเครื่องเทศ เป็นส่วนส่วนผสมของเครื่องแกงอะไรต่างๆได้แล้วนะครับ นี่ฮะลักษณะของผลของเขานะครับ จะมีลักษณะเป็นผลฝักชี้ตั้งขึ้นนะครับ บริเวณผิวของของผลเนี่ยก็จะมีลักษณะขรุขระลักษณะเป็นเม็ดนี่ก็คือเม็ดของเขานะครับ เมื่อเขาแก่เต็มที่เนี่ยก็จะมีผล ที่มีลักษณะเป็นสีแดงนะครับ เหมือนเจ้าผลอันนี้ครับ แต่นี้ยังสุกไม่เต็มที่นะครับ เริ่มจะมีเป็นสีส้มๆนะครับ เริ่มจะแดงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ พอแดงเต็มที่เนี่ยแดง จัดเนี่ยก็คือผลก็สุกเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าตามธรรมชาติเนี่ยเมื่อเขาร่วงหล่นเนี่ยเจ้าเม็ดที่อยู่ตรงผิวพวกนี้ครับ ก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาได้นะครับ นะฮะ ช่วงนี้ก็ออกผล เยอะพอสมควรอยู่ครับ บริเวณข้างบนก็มีนะครับ คือ หลักเนี้ยผมปลูกให้เขาเกาะ เป็นลักษณะของ ไม้นะครับ ไม้แก่นนะครับ เป็นต้นไม้ที่ มีลักษณะเป็นแก่นนะครับ ก็คือ เขาจะมีการปลูกผูกกร่อนที่น้อยลงแล้วนะครับ เป็นแกนของเขานะครับ แกนของไม้ให้เจ้าต้น ดีปลีเชือกเนี่ยยึดเกาะนะครับ จะเลยเติบโต เลื้อยขึ้นไปนะครับ นะ แล้วก็มันจะมี ตามกำแพงครับ นะฮะ ไอ้ตรงกำแพงเนี่ยผมตอนนั้นก็ตัดพวก เถาของมันแล้วก็โยนโยนไว้ข้างกำแพงครับแล้วก็ขึ้นนะฮะขึ้นได้ไม่ยากเติบโตได้ไม่ยากนะครับ เจ้า ดีปลีเชือกเนี่ยนะครับ แล้วก็ออกผลแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ นะครับ ออก ผลแล้วก็เริ่มจะมีผลสุกบ้างแล้วนะครับ นะฮะ บนกำแพงบน ลักษณะของกำแพงอิฐกำแพงปูนเนี่ยเขาเกาะขึ้นได้หมดนะครับเจริญเติบโตได้หมด เพราะว่าเขาจะมีรากอากาศเป็นลักษณะของรากอากาศที่ดูด ซับอาหารดูดซับน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงลำต้นของเขาได้นะครับ เจ้า ดีปลีเชือกหรือ ดีปลีย่านเชือกเนี่ยครับ เขาเป็นพืชประจำถิ่น ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากเกาะโมลคัสนะครับในประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็แพร่ขยายพันธุ์ มายังประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อย่างประเทศมาเลเซีย แล้วก็ พบเขาได้บริเวณทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะครับ พบได้เกือบทุกจังหวัดทุกพื้นที่บริเวณทางภาคใต้นะครับ จะพบได้มากสำหรับเจ้าดีปลีหรือดีปลีเชือกนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บผลมาดูนะครับ มาดูลักษณะผลสุกผลอ่อน เป็นยังไงนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์อะไรต่างๆ การเลือกเถาเลือกเถาที่มีรากอากาศอะไรต่างๆ มาขยายพันธุ์ปลูกต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เราก็ได้ไปดูลักษณะของเถาลักษณะของลำต้น ลักษณะของใบลักษณะของผลต่างๆของเจ้า ดีปลีนะครับ หรือว่าดีปลีเชือกนะครับ บางพื้นที่บางจังหวัดทางภาคใต้เนี่ยเขาจะเรียกว่าดีปลีย่านเชือกนะครับ เจ้าต้นดีปลีหรือดีปลีเชือกเนี่ยเขาจะมีลักษณะการเจริญเติบโต เป็นเถาไม้เลื้อยที่คล้ายๆกับต้นพริกไทยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะใบที่เราได้ดูข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ลักษณะใบของเขาจะมีลักษณะความคล้ายคลึงกับ ใบยะนางนะครับหรือว่าต้นยะนางที่เรานำใบเขามาคั้นเอาน้ำไปใช้ประโยชน์อะไรต่างๆนำไปประกอบอาหารอะไรต่างๆจะมีลักษณะใบคล้ายๆกัน เพราะว่าเขามีเป็นลักษณะของพืชเถาไม้เลื้อย เหมือนกันนะครับ แต่เจ้า ต้นดีปลีก็จะมีผลนะครับผลของเจ้าดีปลีหรือดีปลีเชือกเนี่ย ในส่วนของการนำไปใช้ประโยชน์ก็คือหลักๆเอาไปทำเครื่องเทศนะครับ เอาไปทำเครื่องเทศแล้วก็ หรือบางประเทศเนี่ยอย่างประเทศจีนเนี่ยนำไปทำในลักษณะของการสกัดเป็นตัวยาต่างๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นพืชสมุนไพรที่ มีฤทธิ์ทางยาด้วยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยที่ผมปลูกไว้ก็ออกผลนะครับให้เก็บมาใช้ประโยชน์คือการนำไปทำเป็นยาสมุนไพรเนี่ยตามข้อมูลมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ นำผลสุกจัดนะครับสุกจัดก็จะมีลักษณะผลเป็น ลักษณะผลสีแดง แต่เจ้าผลนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะออกสีส้มๆคือยังสุกไม่เต็มที่นะครับต้องทิ้งไว้สักประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์กว่าๆนะครับผลก็จะแดงเต็มที่ก็คือสุกเต็มที่คือพอผลสุกเต็มที่เนี่ยก็จะมีลักษณะผลที่นิ่มๆนิ่มขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เจ้าลักษณะผลสีส้มแบบนี้ ยังจะมีความแข็งอยู่นะครับก็คือเขา สุกอ่าประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมกล่าวเมื่อกี้ ก็คือการนำผลสุกที่มีสีแดง จัดนะครับคือสุกเต็มที่แล้วมีลักษณะนิ่มนิดหน่อยแล้ว เก็บผลพวกนั้นมาไปตากแห้งนะครับแต่พอเขาแห้งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากสีแดงซึ่งที่เป็นผลสุกเนี่ยกลายเป็นสีดำนะครับออกสีเทาสีดำประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรานำผลแห้งเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ ผล ห้าถึงสิบ ลูกนะครับ มาต้มน้ำนะครับแล้วก็ใส่มะนาวนิดน้อยเล็กน้อยนะครับ จะช่วยในการดื่มนะครับดื่มแล้วก็จะช่วยในลักษณะของการแก้ไอแก้เสมหะแก้เจ็บคออะไรต่างๆได้นะครับก็มีฤทธิ์ทางยา ในการแก้เจ็บคอแก้ไอแก้เสมหะที่ดีนะครับ แล้วก็การนำไปทำเครื่องเทศอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนผสมของการทำเครื่องเทศเพราะว่าเจ้าดีปลี หรือดีปลีเชือกนะครับ เขาจะมี ลักษณะจำเพาะคือรสชาติที่มีความเผ็ดร้อนนะครับมีความเผ็ดร้อนแล้วก็ จะมีกลิ่นฉุนนิดหน่อยนะครับ กลิ่นฉุนหอมนะครับเป็นลักษณะกลิ่นฉุนหอมของเครื่องเทศนะครับในการเอาไปประกอบการทำเครื่องเทศต่างๆแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นสินค้าส่งออกที่เกษตรกร หลายๆท่านหลายๆพื้นที่เนี่ยก็เริ่มปลูกแล้วก็ส่งออกเขานะครับสำหรับเจ้าดีปลีหรือดีปลีเชือกนะครับ ทีนี้ วิธีการ ขยายพันธุ์นะครับ เจ้าดีปลีเชือกเนี่ยเขาเป็นพืชลักษณะเถาไม้เลื้อยที่คือลักษณะการปลูกเนี่ยก็คล้ายๆกับเราปลูกเจ้าต้นพริกไทยอะไรต่างๆพวกนี้ครับก็ปลูกคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นเถาไม้เลื้อย คล้ายๆกันนะครับ นี่ฮะเมื่อกี้ผมตัดมานะครับ สำหรับเถานี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตว่า เถา ของเขาเนี่ยบริเวณข้อข้อใบนะครับ บริเวณตรงข้อใบเนี่ยจะมีลักษณะของรากอากาศออกมานะครับ เนี่ยฮะจะมีรากอากาศออกมานะครับ ทีนี้เมื่อเราตัดเถาลักษณะนี้ออกมานะครับ ความยาวประมาณสักหนึ่งฟุตนะครับหรือหนึ่งฟุตกว่าๆนะครับไม่มีความยาวประมาณนั้น นะครับ ก็ นำมาปลูกขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับหรือ ถ้าตามธรรมชาตินะครับ โดยตามธรรมชาติเนี่ยเจ้าดีปลีเชือกเนี่ยเมื่อสุกผลสุกเต็มที่ที่มีลักษณะสีแดง เข้มนะครับ เขาก็จะร่วงหล่นนะครับพอร่วงหล่นปั๊บเนี่ย สังเกตว่าตรงผิวของเจ้าดีปลีเชือกนะครับ จะมีลักษณะของ ขรุขระนะครับเป็นผิวขรุขระเป็นเม็ดเม็ดคือเจ้าเม็ดเม็ดที่อยู่ในผลของเขาเนี่ยครับ เมื่อเขาตกหล่นลงบนพื้นตามธรรมชาติเนี่ยเจ้าเม็ดเนี้ยจะงอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาได้นะครับสำหรับ ผลของเขานะครับถ้าเขาขยายพันธุ์ตามธรรมชาติหรือตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเลื้อยไปบนพื้นดินนะครับเป็นเถาเลื้อยไปบนพื้นดิน แล้วก็เขาจะแตกต้นใหม่ออกมาตามข้อ ข้อเถาของเขานะครับแตกต้นใหม่เมื่อรากลงพื้นรากเดินบนพื้นดินแล้วก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมานะครับขยายพันธุ์ได้ทั้งทางเถาของเขาแล้วก็ผลของเขานะครับ แล้วก็การนำมาปลูกเนี่ยก็ปลูกได้ไม่ยากนะครับตัดเถาประมาณนี้ครับอย่างที่ผมตัดอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับและให้มีรากอากาศอยู่ตามข้ออะไรต่างๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็ตัดมาสอง สอง สอง สองกิ่งนะครับสองเถา เนี่ยฮะ ก็จะมีรากอยู่บริเวณข้อ นะครับ เถาพวกนี้ก็นำไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ก็คือเมื่อเราตัดเถาพวกนี้มานะครับเราก็ ลิดใบออก ลิดใบออกบ้างนะครับอย่าให้ใบ เถาที่เราตัดมาเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ ลิดใบออก นะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำไปใส่ถุงชำนะครับนำไปปักในถุงชำซึ่งการปักในถุงชำเนี่ย ก็พยายามให้เจ้ารากอากาศเนี่ยเขาจมดินจมดินลงไปเนี่ยในถุงชำเนี่ยประมาณสัก ข้อถึงสองข้อนะครับ เมื่อเราปักในถุงชำไประยะเวลาหนึ่งเนี่ย ราก ที่ออกทางข้อนะครับก็จะเริ่มเดินนะครับเริ่มเดินในถุงนะครับ แล้วก็จะเริ่มแตกยอดใหม่ออกมานะครับ สำหรับ ใช้วิธีการปักชำนะครับ สำหรับเจ้าเถา ดีปลีนะครับก็ขยายพันธุ์ได้ไม่ยากนะครับก็เจริญเติบโตเมื่อ เขาแตกยอดใหม่ออกมาใช้เวลาประมาณสักเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับเราก็สามารถเอา ที่เราเพาะอยู่ในถุงชำนะครับ นำไปลงแปลงปลูกได้การนำไปลงแปลงปลูกอะไรต่างๆเนี่ยก็ปลูกลักษณะคล้ายๆนี้ครับที่ผมปลูกก็คือ ให้เขามีหลักในการยึดเกาะนะครับอาจจะเป็น ไม้นะครับ ไม้เหลือใช้อะไรต่างๆที่เป็นลักษณะของไม้แก่นก็จะดีเพราะว่าการปลูกให้เขาเกาะกับไม้แก่นหรือแกนไม้เนี่ย เจ้าไม้พวกนี้เนี่ยมันจะเกิดการผุกร่อนที่น้อยลงไปแล้วนะครับก็คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนไม้หลักบ่อยนะครับคือคือถ้าไม้หลักที่ยังผุกร่อนได้ง่ายเนี่ยเวลาเราปลูกไปสักพักเนี่ย เขาโดนแดดโดนลมโดนฝนอะไรต่างๆก็อาจจะหักล้มได้นะครับ เจ้าเจ้าตัวไม้หลักนะครับพอหักล้มเนี่ยเราก็ต้องมาซ่อมแซมมา ยกตั้งขึ้นใหม่อะไรต่างๆนะครับก็จะยุ่งยากนะครับ หา วัสดุที่มันคงทนหน่อยหรือถ้าเพื่อนๆอพอมีทุนซื้อหาเจ้าหลักปูนนะครับเสาปูนอะไรต่างๆที่มีความสูงประมาณสักสองเมตรเมตรห้าสิบ สองเมตรสองเมตรห้าสิบอะไรก็ได้ครับ ถ้าใช้หลักปูนเนี่ยก็จะมีความคงทน มากกว่าไม้หน่อยนะครับแต่ข้อดีของไม้นะครับที่ปลูกก็คือ เวลามีฝนตกหรือเราลดน้ำลดทรงพุ่มเขาเนี่ยครับ คือไม้เนี่ยมันจะเก็บความชื้นได้ อยู่ในเนื้อไม้หรือแกนไม้ของเขาเนี่ยครับจะเก็บความชื้นได้ประมาณหนึ่งนะครับทีนี้รากอากาศที่ยึดเกาะอยู่ตามบริเวณ แกนไม้นะครับ เขาจะดูดซับน้ำไปหล่อเลี้ยงลำต้นเขาได้ นะครับ ระยะเวลาหนึ่งแต่ถ้าเป็นลักษณะของปูนเนี่ยการซึมซับความชื้นก็จะน้อยหน่อยนะครับคือการระเหยของน้ำเนี่ยก็จะเร็วหน่อยนะครับข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่สนใจจะนำมาปลูกนะครับแล้วแต่ความสะดวกหรือการซื้อการซื้อหาวัสดุหรือการหาวัสดุเหลือใช้มาใช้เนี่ยก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับก็ง่ายด้วยนะครับ ปักลงไปนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตเข้ามาทำเครื่องเทศอะไรต่างๆก็จะมีความหอมนะครับ คือเครื่องเทศที่มีส่วนประกอบของเจ้าดีปลีหรือดีปลีเชือกเนี่ยก็จะช่วยในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์บางประเภทนะครับได้ดีนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอม ชูกลิ่นหอมของเครื่องเทศขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับเจ้าดีปลีเชือกนะครับ เนี่ยฮะผมเก็บมาเมื่อกี้ เนี่ยฮะจะมีความหอม จะมีความหอมพิเศษของเจ้าดีปลีเชือกเนี่ยแต่ถ้าเราทานไปเนี่ย ทานแบบสดๆเนี่ย มันก็จะเดี๋ยวผมชิมนิดนึง เนี่ย มันจะมีความหอมแล้วก็เผ็ดร้อนออกมาอย่างชัดเจนนะครับสำหรับเจ้าดีปลีเชือก ทีนี้มีมีคำแนะนำนิดนึงครับในการบริโภคหรือการทานดีปลีเชือกนะครับเพราะว่า เจ้าดีปลีเชือกเนี่ย จะมีความเผ็ดร้อน มากพอสมควรนะครับในลักษณะของเครื่องเทศ ผมว่าเผ็ดร้อนมากกว่าพริกไทยด้วยซ้ำนะครับสำหรับเจ้าดีปลีเชือกจากจากที่ทานมานะครับพริกไทยอ่อนพริกไทยสดที่ผมทาน พอมาทานเจ้าผลดีปลีเชือกสดเนี่ยครับ ความเผ็ดร้อนเนี่ยจะมากกว่านะครับ ทีนี้การทาน เราควรทานแต่พอเหมาะนะครับทานแต่พอเหมาะทานแต่พอดีสำหรับพืช ที่มีความเผ็ดร้อนสูงแบบเจ้าเนี่ยนะครับเจ้าดีปลีเชือกหรือดีปลีย่านเชือกเนี่ย เพราะว่าถ้าเราทานติดต่อกันนานเกินไปทานเยอะเกินไปเนี่ย อาจจะเกิดอาการร้อนในในร่างกายเราได้นะครับแล้วก็ เกิดการอักเสบในเยื่อบุทางเดินอาหารอะไรต่างๆเพราะว่า ความเผ็ดร้อนสูงนะครับอาจจะเกิดการอักเสบในเยื่อบุทางเดินอาหารได้นะครับจากข้อมูลนะครับคำเตือนในการบริโภคเจ้า พืชชนิดนี้นะครับดีปลีเชือกแต่ว่าทานได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนประกอบของเครื่องเทศหลากหลายชนิดนะครับสำหรับเจ้าดีปลีเชือก เพื่อความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อน ข้อดีทางสรรพคุณทางยาสมุนไพรก็คือไอ้เจ้าความเผ็ดร้อนของเจ้าดีปลีเชือกนะครับ คือเขาจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อได้ดีนะครับ ข้อดีของสรรพคุณทางยาสมุนไพรนะครับ ทีนี้ พืชนะครับ ทุกชนิดนะครับที่ผมเคย นำเสนอไปนะครับที่ผ่านมาผมจะ แนะนำเสมอนะครับเพื่อที่พืชที่ มีลักษณะพิเศษลักษณะเฉพาะแบบนี้นะครับ คือเราควรจะทานให้พอเหมาะพอดีนะครับอย่าทานเยอะเกินไป นะครับเพราะว่าสารจำเพาะในพืชชนิดนั้นเนี่ย ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายเราได้เพราะว่าร่างกายเราเก็บสะสมสารจำเพาะของเขานานเกินไปนะครับทานแต่พอเหมาะพอดีนะครับ เราก็จะได้สรรพคุณ ได้ประโยชน์จากพืชชนิดนั้น อ่า อย่างดีนะครับอย่างพอดีนะครับไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่สนใจในลักษณะการปลูกเพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับช่องสวนอาหารเพจ Facebook ชื่อเดียวกันสวนอาหารนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับมีคลิปตอนใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ในพื้นที่ปลูกของผมเนี่ยยังมีพืชอีกหลากหลายชนิดนะครับที่ผมปลูกไว้ในพื้นที่ปลูกปลูกเพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เราได้ทานพืชที่ปลอดภัยด้วยนะครับเพราะเราปลูกเอง ปราศจากสารเคมีอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ลองหามาปลูกสักต้นสองต้นนะครับอย่างพืชชนิดนี้ครับอย่างเจ้า ดีปลีเชือกนะครับที่ผมปลูกไว้ก็ปลูกได้ไม่ยากนะครับใช้พื้นที่ในการปลูกไม่มากนักนะครับ เพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่ปลูกก็อาจจะปลูกในกระถางปลูกปลูกในภาชนะนะครับภาชนะเหลือใช้หาดินมาใส่ หาเจ้า กิ่งพันธุ์แบบนี้นะครับมาปลูกหรือถ้าหาไม่ได้ก็มีจำหน่ายตามร้าน ขายพืชพันธุ์อะไรต่างๆก็มีเจ้า ดีปลีเชือกหรือดีปลีเนี่ยจำหน่ายนะครับบางร้านก็จะมีนะครับแล้วก็หากิ่งพันธุ์มาปลูกหรือถ้าหาตัด ขอเพื่อนบ้านได้เนี่ยก็ขอมาสักกิ่งสองกิ่งครับแล้วก็นำมาปักในพื้นที่ นะครับหาหลักมาค้ำให้เขาให้เขา ยึดเกาะนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับก็จะให้ผลให้อะไรเรามาใช้ประโยชน์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะได้รับประโยชน์จากพืชชนิดนั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าปลูกจัดทรงพุ่มดีก็ เป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ผลมาพวกได้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าตอนหน้าผมจะพาไปดูพืชชนิดไหนพืชชนิดไหนนะครับในพื้นที่ปลูกก็ยังมีอีกหลากหลายชนิดนะครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตาม ตอนหน้านะครับว่าผมจะพาไปดูพืชชนิดไหนเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับ